ได้กินขนมหวานด้วยรู้ป่ะชานมไข่มุกก็กินได้ ดูดเข้าไป อุ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ น้ำผักที่ไม่อร่อยให้กระทืบ
ในนี้มีอะไรผสมอยู่บ้าง
มิ้นท์เซเลอรี่ตะไคร้
หนึ่ง สอง สามสวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะออร่าความเป็นเจ้าสาวยังพอคงเหลืออยู่ไหม
เหลืออยู่
เพิ่งผ่านงานแต่งเรามาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยค่ะทุกคน
โคตรดีใจเลยอ่ะ
ดีใจที่เราได้แต่งงานกันเหรอ
เปล่าดีใจที่จะได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวกินนู่นกินนี่ได้สักทีอุ้ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เรารู้สึกว่าเราอ่ะชอบหุ่นแบบนี้รู้สึกว่าชอบความเอวคอดตอนนี้อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยชอบความเอวคอดตอนนี้อ่ะ
ทำไมรู้สึกว่าที่ทำมานี่พยายามมาเยอะเหรอ
ใช่เราพยายามมาตั้งแต่ที่พี่อั๋นขอเราแต่งงานจนถึงวันนี้โอ้โหหลายเดือนมากนะกว่าจะได้หุ่นแบบนี้
อยากไปต่อ
อยากไปต่อเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เอวเล็กอยากทำให้แขนเล็กลงขาเล็กลงแล้วหน้าเล็กลงกว่านี้อีกแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ยากมากเราก็แค่มีวินัยแล้วก็แค่ออกกำลังกาย
รู้อะไรไหม
ทำไม
ไอ้ที่มันผ่านมาวิธีที่เธอใช้ลดเนี่ยเบสิกมากๆถ้าเป็นแบบ
บ้าเราก็แค่กินสลัดกินคลีนออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยแล้วไม่ค่อยกินขนมก็ง่ายๆป่ะ
ยังพื้นพื้นยังพื้นพื้น
ใช่หรอ
วิธีที่เราลดกับวิธีที่พี่ลดเนี่ยคนละเลเวลเลยนี่ตัวพี่เองพี่ก็ใช้วิธีของพี่ลดมาเนี่ยหกเจ็ดกิโลรู้เปล่า
นี่แต่เราลดได้แค่สองกิโลเองอะทุกคน
ไปต่อปะล่ะ
ไป
งั้นก็ยินดีต้อนรับสู่วิถีคนจะผอมแบบ hardcore
hardcore อะไร
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
วันนี้พี่อั๋นจะพาเราไปกินอาหารแบบคนผอมๆเขากินกัน
แบบคนผอมแบบ hardcore
hardcore เลยเหรอ
ใช่มันไม่ธรรมดา
มันจะสักเท่าไหร่
มันไม่ต้องพูดมากปะไปลองไปลอง Come on ไป
ตอนนี้พี่อั๋นพาเรามาที่ร้านแรกแล้วค่ะทุกคนร้านอะไรก็ไม่รู้
ชื่อร้าน Spaghetti Factory
พาเขามากินสปาเกตตี้เลยเหรอไหนบอก hardcore ไง
hardcore ดิเพราะว่าเมนูแรกที่สั่งมานี่เลยจัดให้
สลัดไข่ต้ม
ใช่
เหมือนซีซ่าสลัดหรือเปล่า
ใช่ hardcore ไหมล่ะกินสลัดในร้านสปาเกตตี้
ก็ได้ไงมันทรมานตรงไหนอะ
อ่า ใช่
มัน hardcore ยังไง
อย่างนี้ chill เลยป่ะ
ชิลก็ปกติก็กินสลัดอยู่แล้วอันนี้สลัดดูดีด้วยนะน่าอร่อยด้วยนี่ไงอือหืออือหืออร่อยอ่ะ
ใช่คือมันเราต้องปล่อยเขามีความสุขไปก่อนทุกคน
ทำไมหรอ
ลองกินเนี่ยทั้งไข่ทั้งอะไรกินอ่ะกินโอ้จิ้มนะ
อืมอร่อย
นะง่ายๆนะ
จะให้กินผักทั้งแผงนี้เลยก็ได้นะ
เอ้ยชิลเลยดิ
อือหืออือหือ หืออร่อย
เดี๋ยวพี่เสิร์ฟเมนูนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห อือหือ
หอม
โอ้โห
อืมอุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน อืมละสายตาจากตรงนี้ไม่ได้เลยเธอเธอไม่ต้องสงสารเขาก็ได้เขากินสลัดอย่างเดียวก็ได้เธอจะให้สปาเกตตี้เขากินทำไม
อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกความ hardcore ให้ฟัง
อะไร
ก็คือเธอจะได้กินสลัด ส่วนเราจะได้กินอันนี้โดยที่เธอ ไม่ได้กิน hardcore ไหม
ทำไมเธอทำกับเขาแบบนี้อะ
ก็เราบอกแล้วว่า hardcore เพราะว่าเราพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเราดีใจมากที่จะไม่ต้องคุมอาหารแล้วแต่เธออยากไปต่อเราจัดให้
โอ้ยทุกคนดูสิดูน้องเยิ้มๆดิ
สุดยอด
อันนี้ก็เยอะเหมือนกันไม่เป็นไร
ใช่นี่แหละเป็นต้นทางของคนจะผอมต้องคิดมโน
ขอสักคำหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้ ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วนี่คือ Italian sausage
โอ้ยแล้วดูควันหอมดิ
กับเส้นพาสต้าสดและชีส
โอ้ย เออ ไม่ได้เห รอ
No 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 อ่าแล้วอีกเมนูหนึ่งก็มาเสิร์ฟพอดี
อะไรอ่ะ
งั้นใน
อุ้ยเขาจะได้กินใช่ไหมอันเนี้ย
ทำไมถึงคิดว่าจะได้กิน
มันเป็นโปรตีน
เดี๋ยวอันเนี้ยเป็นเนื้อติดมันกินไม่ได้
อันนี้มันมันฝรั่งนะเนี่ย
ใช่นี่มันอบถูกต้อง
เออมันฝรั่งชีสใช่ปะ
ใช
ทุก่คนดูนี่นะเนื้อติดมันใช่ปะ
อ่า
เนื้อไม่ติดมันแล้วเพราะมันอยู่นี่ พอเนื้อไม่ติดมันใช่ไหมเราก็กินได้ อืม อร่อยมากเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคน
ให้เขากินเถอะทุกคนให้เขากินเถอะ เราไม่ควรห้ามถ้าเขาจะทำถึงขนาดนี้
อร่อยจังเลย
นี่แล้วแบบ hardcore ที่ว่าเนี่ยนะได้กินขนมหวานด้วยรู้ป่ะชานมไข่มุกก็กินได้
แบบ hardcore กินได้เหรอ
กินได้
ทำไมลดน้ำหนักแบบธรรมดากินไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
งั้นเรารีบกินก่อนทุกคนเอามันไปเลยฉันไม่กินมันกินข้าวก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินชานมไข่มุกกัน เดี๋ยวนะเราลดความอ้วนแบบ hardcore ใช่ไหม
ใช่
ทำไมเราถึงได้กินชานมไข่มุกอะ
ก็กินดูสิ
ได้กินไฟแท็กเกอร์ชานมไข่มุกเลยนะ
อ่า อุ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ทำไมมันขมอ่ะ
ก็เรามากินชานมที่ไม่ใส่น้ำตาลไง ชาหอมไหม
หอม
มันนมไหม
มัน
แต่ไม่มีความหวานของน้ำตาลไงก็เลยอ้วนน้อยและเห็นเม็ดนี่ไหมปกติกินอะไร
ไข่มุก
อ่าอันนี้เป็นเยลลี่เก๊กฮวย
ว่าแล้ว ทำไมมีรสชาติแปลกๆ
เราเมื่อกี้เห็นใช้เทคนิคการกินผักแล้วมโนว่ามันเป็นสปาเกตตี้ได้อยู่เลยลองอีกทีลองอีกทีเอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง action
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราหันไปเห็นถังไข่มุกนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วไฟไทเกอร์
ใช่
และไข่มุก
ใช่
และต่อมาดูดเข้าไป
อืมหอม หอม อร่อย ไม่ได้อะ
สรุปเครื่องดื่มได้ไหม งั้นต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่พาไปกินน้ำผัก
เราออกจากคอร์สนี้ทันไหม
ไม่ทันหน้าตาอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ
โอ้ยทุกคน
แต่ร้านนี้บอกเลยไม่อร่อยให้กระทืบ
น้ำผักที่ไหนมันจะมาอร่อยนี่ชานมไข่มุกยังอร่อยไม่ได้เลย
พร้อมหรือยังล่ะ
พร้อม
ไป มาแล้ว น้ำผักที่ไม่อร่อยให้กระทืบจับหลอดด้วยค่ะ
เดี๋ยวทำไมแก้วมันตุมุตุมีอย่างเงี้ย
อย่ากินเยอะค่ะอย่ากินเยอะ
ทำไม
มันอ้วน
คุยทุกคนแต่ว่าเราเป็นคนชอบกินน้ำผลไม้ร้านนี้มาก
แต่ไม่เคยกินน้ำผัก
ไม่เคย
นี่อ่ะเปิดโลก
กินแล้วนะ
ดูสีก่อนดูสีก่อนดูสีก่อนทุกคนโอ้ยเขียวเขียว
โอ้ย อืมอืมอืมยังมีกากผักอยู่เลย
เขียว
โอ้กินในนี้มีอะไรผสมอยู่บ้าง
โอ้เยอะอยู่นะ
แตงกวาละหนึ่ง
มิ้นท์ celery ตะไคร้แต่บอกก่อนนะกลิ่นแย่แต่รสชาติอีกเรื่องหนึ่ง เป็นไงอิ่มยังรู้สึกว่าอิ่มแล้วล่ะจริงๆมา
ไม่กล้าดูดขึ้นไปอ่ะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
อ่าดูดยาวดูดยาว
อืมอร่อยมากทุกคนอุ้ยเป็นน้ำผักที่อร่อยที่สุดในชีวิตอ่ะ
คือกลิ่นแย่
กลิ่นแย่มาก
แต่รสชาติเออกลิ่นอย่างเขียว
ตอนนี้ปากเราเหม็นเขียวมาก
ไม่แต่ตอนสั่งครั้งแรกเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมมันอร่อยอ่ะคือแต่กลิ่นไม่ได้จริง
มันอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนมันมองข้ามเรื่องกลิ่นไปเลยเพราะรสชาติมันอร่อยมากอุ้ยเรากินน้ำที่เป็นเป็นผักสุขภาพอ่ะก็อร่อยอร่อยกว่าชานมไข่มุกเมื่อกี้อีกสำหรับเราอ่ะร้านต่อไปเราจะเป็นคนเลือกเอง
แต่ว่าเมนูพี่เลือกนะ
ได้
อ่าให้เลือกร้านเลย
ถึงร้านที่เราเลือกแล้วค่ะทุกคน
ร้านซูชิ
ใช่ซูชิรถไฟ
คิดจะท้าทายความสามารถของพี่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพี่หยิบเมนูก่อน เดี๋ยวมาคอยดูว่าพี่จะสั่งอะไรให้กิน
A few moments later.
มาแล้วเรียบร้อยครบทั้งสามเมนู ตันตะเดนบอกเลยว่าทั้งสามเมนูนี้ไม่เคยกินสักอันแน่นอนก็เพราะเธอไม่ใช่คนผอมไงบอกแล้วว่ามันยังไม่สุดจริงอันนั้นคืออะไรเอ่ย
ซูชิแตงกวา
แค่นี้ง่ายๆคลีนคลีน
พี่อ่ะ ต้องจิ้มปะ
ไม่ต้องจิ้ม
อร่อย
อืม
อร่อยได้ไงอ่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเป็นอาหารหลักเลยนะไอ้โรแตงกวาเนี่ย
ไม่อย่างอื่นมันก็อร่อยสิ
และยังไม่หมดแค่นั้นนี่นี่ก็ไม่เคยสั่ง
นี่อะไรอ่ะ
สลัดกุ้ง
สลัดกุ้งก็คลีนคลีนนี่
ใช่ อ่า
อืม อร่อย
ทำไมถึงไม่เคยคิดจะสั่งกิน
ก็ปกติเรามากินเราก็มีเมนูของเราที่เราชอบปลาแซลมอนปลามากุโระปลาทูน่าปลาฮามาจิสลัดกุ้งกับแตงกวา
อ่า แล้วมีอันนี้เป็นเมนูลับอีกอันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นคลีนมากค่ะที่นี่ไข่ตุ๋นคือไข่ล้วนๆ อร่อย เนี่ยเหรอสามอย่างที่เธอสั่งมา
ใช่คลีนคลีนเลย
มันมีคลีนกว่านี้รู้ปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราสั่งให้ดูแป๊บหนึ่ง
แต่เดี๋ยว
อะไร
ถ้าสั่งมาแล้วมันไม่สุขภาพพี่ไม่ให้กินนะ
อืมจริงๆทุกคนที่นี่มีที่แบบผอมกว่านี้อีก
มีเหรอวะ จริงเหรอวะ
จริง
A few moments later.
เมนูที่เราสั่งมาแล้วค่ะทุกคน
ไหนไหนเอามาดูสิ
นี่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 ตะดึง มากุโร่สับแล้วก็ท้องปลาแซลมอน
มันคลีนยังไง
มันคลีนยังไงใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวถ้าอะไรไม่คลีนไม่ให้กินพี่กินนะ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวทำให้ดูเมนูคลีนคลีนปลาแซลมอนท้องปลาแซลมอนเป็นโปรตีน
อ่า อ่าฮะ
กินได้ส่วนอันนี้มากุโร่สับใช่ไหม
อ่า อ่า
นี่ มากุโร่เป็นปลา
อ่า
เป็นโปรตีนกินได้
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นปลามากุโร่สับอีกคำหนึ่ง
อ่า
เป็นโปรตีนกินได้
อ่า
อืมคนจะผอมมาห้ามกินแป้งเยอะ
อ่าฮะ
อืม
อ่า
อืมเพราะพี่อั๋นออกจากจำศีลแล้ว
ของอ้วนให้พี่หมด
อืมปลาปลาแซลมอนจิ้มนิดเดียวเดี๋ยวเค็มเกิน
แล้วพี่ต้องกินไอ้นี่เหรอ
อืม
พี่เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นเก่า
อืม
เดี๋ยวพี่จะรังสรรค์เมนูให้ดูซูชิหน้าข้าว top ด้วยข้าว
หน้าเข้าคูณสองเดี๋ยวเราราดโชยุให้
ช่างใจดีซะเหลือเกิน
อุ้ยราดไม่ลง
พอแล้วมั้ง นี่คือ special เมนูของที่นี่รังสรรค์โดยเชฟอัน
โอ้ยเชฟอัน
ซูชิข้าว
อืม
top ด้วยข้าว
อืมอ้ำเลยอ้ำดูภูมิใจดู <laughs> อร่อยไหม
มิชลินสตาร์ต้องเข้านะครับเมนูนี้เมนูเนี้ยอยากจะยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้งเหรอ ไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนดูจิตใจพี่อ่านเขาทำด้วยอะไร ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ทุกคน เธอให้เขามานั่งดูเธอกินไอติมเนี่ยนะ
มานี่มานี่มามาถึงนี่
ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอยู่หน้าบูธไอติมเลยทุกคนดูดิ เนี่ย มาดูเรานั่งดิ มีใครสงสารเราบ้างไหม
ที่นี่เซเว่นเซน
อืม
มีเมนูลับศูนย์แคลด้วยนะ
หาจริงเหรอสั่งมาให้หน่อย
จัดไปเลยลูก ศูนย์แคล เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ทำไมทำไม
แล้วอาจจะกินน้ำเปล่าหรือจะกินไอติม
เอาเลือกไอติมดิให้เลือกเหรอ
เออเอาเลยเอาเลย
เอา
เมื่อกี้ เห็นหน้าพี่ป่ะ
ทำไม
พี่บอกชื่อรสชาติก่อนไหม
อ่ะรสชาติอะไร
โชยุคาราเมลวาซาบิ
โชยุคือน้ำซอสโชยุ
ใช่
คาราเมลคือหวานหวาน
และวาซาบิ
วาซาบิเขียวๆขึ้นจมูก
เผ็ดเผ็ด
ขอเลือกน้ำเปล่า
เดี๋ยวเรียกไปแล้ว เรียกไปแล้วรู้ไหมว่าทำไมอันนี้ลดความอ้วนได้ดีกว่าอันนี้
ทำไม
อันนี้กินเข้าไปอ่ะก็แค่ศูนย์แคลอันนั้นกินเข้าไปอ่ะอาจจะเอาของทั้งหมดที่มีออกมาหมดเลย
มันอะไรขนาดนั้นน่ะ
กินอีกคำแล้วจะอร่อย คำแรกจะแปลกมากแต่คำต่อไปดันอร่อยเฉย ยังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยพี่พูดตรงๆคำที่สามมันจะได้
ว่า คำที่สามใช่ปะ
อ่าคำที่สามจะได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอ ออกจากการจำศีลลดความอ้วนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อ่ะโถ่เอ้ย
เราจะไม่อยากผอมแล้วเราจะเป็นหุ่นแบบนี้แหละอ้วนแค่ไหนก็มีสามีแล้วค่ะ
ใครวะ ใช
เขาอ้วนแค่ไหนเธอก็รับได้ใช่ปะ
่ สุดๆน้อง
งั้นเขาไม่ลดแล้วนะ
ไม่ต้องลดพี่ด้วยนะ
โอเคต่อไปเราจะตะลุยกินกันค่ะทุกคน
ตะลุยตะลุยตะลุย
ไป
ก่อนอื่น
คลิปเราต้องสนุกกว่านี้ตะลุยกินของแปลกกว่านี้เยอะกว่านี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงกินมันเป็นยี่สิบสี่อย่างไปเลย
รอดูได้เลยทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปเลย